สำนักงานเกษตรอำเภอลองภูมิใจเสนอเกษตรลองพาทัวร์ อี พี สอง พบกับไผ่เป๊าะเมืองลอง
สวัสดีค่ะ วันนี้รายการเกษตรลองพาทัวร์ก็มาพบกับดิฉัน สุภาพรต่อสกุล นักวิชาการส่งเสริมการเกษตร จากสำนักงานเกษตรอำเภอลองจังหวัดแพร่ ซึ่งตอนนี้เราอยู่กันที่ศูนย์เรียนรู้การผลิตไผ่เป๊าะแบบครบวงจร หมู่ที่สาม ตำบลต้าผามอก อำเภอลองจังหวัดแพร่ ซึ่งศูนย์แห่งนี้นะคะ เป็นศูนย์เครือข่ายศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรอำเภอลองค่ะ เดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมศูนย์ข้างในกันเลยค่ะ และตอนนี้เราอยู่กับคุณทศพงษ์พูนทวีนะคะ ขอเชิญพี่ทศพงษ์แนะนำตัวก่อนค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายทศพงษ์พูนทวี ประธานศูนย์เครือข่ายสพกของอำเภอลอง
ก็อยากจะให้พี่ทศเล่าให้พวกเราฟังนะคะว่าที่มาของการจัดตั้งศูนย์เครือข่ายสพกแห่งนี้มีความเป็นมายังไงคะ
ครับได้ก่อนที่ตรงนี้นี่เป็นที่ที่น้ำน้อย แล้วก็มันเป็นที่นา ตรงนี้ช่วงนั้นจะมีการปรับเปลี่ยนให้หันมาทำพืชเศรษฐกิจอย่างอื่น ทางอำเภอลองก็พาไปอบรมศึกษาดูงานเกี่ยวกับไผ่ลองเอามาปลูกที่ในนาแล้วได้ผลผลิตดี ทางเกษตรก็เห็นมันเป็นพืชเศรษฐกิจที่ต้องการของชุมชน จะตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้สพกของการผลิตไผ่เป๊าะครบวงจร
ค่ะพี่ทศคะศูนย์เรียนรู้แห่งนี้ค่ะมีจุดเด่นเรื่องเกี่ยวกับการผลิตไผ่เป๊าะนะคะแล้วอยากให้พี่ทศเล่าให้ฟังอะค่ะว่าถ้ามีเกษตรกรที่สนใจเข้ามาเรียนรู้ในศูนย์เรียนรู้แห่งนี้ค่ะเขาจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
ตอนนี้ที่เรามีหลักๆก็มีอยู่ห้าฐาน ตอนนี้ที่ฐานที่หนึ่งก็คือการขยายพันธุ์
พี่ทศทำไมหน่อมันขุดง่ายอย่างเงี้ยคะ
อ๋อครับ คือเราใช้นวัตกรรมที่เอาสิ่งที่เหลือใช้ทางการเกษตร ฟางข้าวเนี่ยเอามาคุม เพราะปกติถ้าจะเห็นหน่อขาวๆขนาดนี้เราต้องขุด แต่ทีนี้เราใช้ฟางคุม พอเขาออกปุ๊บเราแค่เปิดออกมา เราก็ได้หน่อ หน่อที่เหมือนกับอยู่ในดินแล้ว อีกฐานหนึ่งก็จะเป็นการเอ่อทำปุ๋ยจากรากรากของไผ่ อีกฐานหนึ่งก็จะเป็นการเผาอบโดยที่ฐานนี้จะได้น้ำส้มฟันไม้ด้วย แล้วก็จะมีฐานน้ำอัจฉริยะ ที่นี่จะใช้พลังแสงอาทิตย์ไฟฟ้าเข้าไม่ถึง
ค่ะ
ครับ และอีกฐานหนึ่งเป็นฐานที่ห้า เป็นฐานที่จุดเด่นเพื่อเพิ่มมูลค่าของไผ่ครับต้นเราไม่เคยตัดทิ้งแล้ว คือเวลาตัดสางเนี่ยปีหนึ่งจะต้องตัดสางแล้วเผาทิ้ง ตอนนี้เราก็มาทำเป็นถ่าน ทำเป็นปุ๋ย แล้วก็พอดีทางทางหน่วยงานของแม่โจ้อาจารย์เนี่ยก็ให้มาให้ความรู้ด้วยอ่า
อันนี้เหรอคะพี่ทศทำไมเราต้องนำมาตัดเป็นท่อนสั้นๆอย่างเงี้ยคะ
อ๋อครับ คือถ้าเราเผาทิ้งอ่ะเราต้องเผาทั้งต้น แต่ถ้าเราเอาเผาไปใช้เนี่ย เราต้องใช้เตาที่มันได้ฟันน้อย ไม่เกิดมลพิษ อันไผ่เขาจะมีรูพรุนสูง เอาไปบด แล้วเอามาอัดแท่ง อัดแท่งแล้วเนี่ยคุณสมบัติเขาจะได้สามชั่วโมง ถ้าเอามาอัดเม็ดทำเป็นสารปรับปรุงบำรุงดินใส่ ถ้าเศษมันเศษถ่านที่เหลือ เราก็สามารถนำมาเป็นแก๊สได้ อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นผลิตภัณฑ์มาร์กหน้า และยาสีฟัน
ซึ่งเรียกได้ว่าการสร้างมูลค่าไผ่ตรงนี้นะคะ เป็นการนำโมเดลพัฒนาเศรษฐกิจทั้ง สาม ด้านได้แก่เศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน และเศรษฐกิจสีเขียว หรือ บี ซี จี Model ซึ่งเป็นนโยบายของกรมส่งเสริมการเกษตร มาประยุกต์ใช้ให้เกิดประสิทธิผลเลยทีเดียวค่ะ ค่ะ หากผู้ชมท่านใดสนใจนะคะ อยากจะรับประทานไผ่ที่มีคุณภาพ หรือว่าสนใจผลิตภัณฑ์จากไผ่เป๊าะ หรือว่าอยากจะต้องการหาความรู้เกี่ยวกับการผลิตไผ่นะคะ จะสามารถติดต่อได้ช่องทางใดบ้างคะ
อ๋อครับ ก็จะมีเบอร์โทร ศูนย์แปดเก้า เจ็ดหกศูนย์ แปดหนึ่งสามหก
สำหรับวันนี้รายการเกษตรลองพาทัวร์ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ พบกันในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย